การเลือกรูปแบบการรับฟังวิทยุ FM เครื่องวิทยุสามารถตั้งรูปแบบการเปิดปิด ให้สามารถรับสัญญาณวิทยุสื่อสาร ในขณะที่กำลังรับฟังวิทยุ FM ได้ หรือรับฟังวิทยุ FM เพียงอย่างเดียว ขั้นตอนการเข้าสู่เมนู กดปุ่มเมนูหนึ่งครั้ง และกดปุ่ม Up Down เลือกเมนูที่ 23 FMR จากนั้นกดปุ่มเมนูหนึ่งครั้ง จะปรากฏ Off กระพริบ ให้กดปุ่ม Up Down เพื่อเลือกรูปแบบ Off คือระบบเปิดรับวิทยุ FM เพียงอย่างเดียว On คือระบบเปิดรับสัญญาณวิทยุสื่อสาร ในขณะที่กำลังรับฟังวิทยุ FM เมื่อได้โหมดการทำงานที่ต้องการแล้ว กดเมนูอีกหนึ่งครั้ง เพื่อยืนยันการทำงาน จากนั้นกดปุ่มฟังก์ชันเพื่อกลับสู่หน้าจอหลัก และทั้งหมดนี้คือวิธีการเลือกรูปแบบการรับฟังวิทยุ FM